สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ กลับมาเตะกันในวันนี้ ในนัดที่ สี่ทับ สามสิบแปด ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ นัดที่ สี่ เตะอยู่ สอง วันนะครับ สิบสี่ ถึง สิบห้า นั่นก็คือวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าครับว่า ใครเจอกับใครแล้วก็ตารางคะแนนเป็นอย่างไรนะครับ อ่ามาดูคู่แรกก่อนนะครับผม เซาท์แฮมป์ตันนะครับเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คู่ที่สองนะครับสำหรับ วันนี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับสามทุ่มนะครับต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ คู่ที่สามแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเวลาเดียวกันนะครับสามทุ่ม คู่ที่สี่นะครับฟูลแลมนะครับต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ สามทุ่มเช่นกันนะครับ คริสตัลพาเลสนะครับต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์นะครับสามทุ่มเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกสามทุ่มอีกหนึ่งคู่นะครับไบรตันนะครับฟอร์มร้อนแรงนะครับต้อนรับการมาเยือนของม้าขาวอิปสวิชทาวน์นะครับอืมนี่นี่คือคู่วันนี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้อ๋อยังมีอีกหนึ่งคู่นะครับแอสตันวิลล่านะครับต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ข้ามไปวันพรุ่งนี้เลยครับบอร์นมัธต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับก็วันนี้นะครับเวลาตีสองคือคู่ดึกเลยครับนอนดึกเลยวันนี้ แล้วก็เวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับสเปอร์ต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ วูฟแฮมตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของเวสเอ้ยโทษทีของสาลิกาดงนะครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับขออภัยนะครับอ่าช่องถ่ายทอดสดต่างๆนานานะครับแอดเอาไว้ในซ้ายมือนะครับ ทู เอช ดี ต่างๆนานานะครับตามช่องนั้นเลยครับกดเข้าไปเลยครับสีเหลืองอ่าท่านจะได้รับชมตามนั้นเลย นะครับมาดูตารางคะแนนนะครับตารางคะแนน แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับแข่งสามชนะสามมีอยู่เก้าแต้มนะครับลิเวอร์พูลนะครับแข่งสามชนะสาม เก้าแต้มเช่นกันนะครับ ลิเวอร์พูลยังไม่เสียประตูนะครับดูนะครับเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย จะกำชัยชนะได้หรือเปล่าแล้วก็ลงฟาดแข้งที่แอนฟิลด์ด้วยนะครับ อันดับที่สามไบรตันนะครับแข่งสามชนะ สองเสมอหนึ่งนะครับมีอยู่เจ็ดแต้มตามมาด้วยอาร์เซนอลนะครับ แข่งสามเช่นกันนะครับชนะสองเสมอหนึ่ง เจ็ดแต้มเช่นกันเท่ากับนิวคาสเซิลนะครับแข่งสามชนะสองเสมอหนึ่งมีอยู่เจ็ดแต้มนะครับ ทีมอันดับหกอันดับเจ็ดนะครับมีหกแต้มนะครับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็แอสตันวิลล่านะครับ แล้วก็ห้าแต้มก็คือ บอร์นมัธแล้วก็ฟอเรสต์นะครับอ่ามีอยู่ห้าแต้ม ส่วนสเปอร์เชลซีแล้วก็ฟูลแลมอ่ามีทีมละสี่แต้มนะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมละสามแต้มแล้วก็ทีมละหนึ่งแต้มก็จะมีเลสเตอร์คริสตัลพาเลซ อิปสวิชทาวน์และวูฟแฮมตันนะครับส่วนที่ยัง เป็นไข่ต้มอยู่ก็มีเซาท์แฮมตันแล้วก็เอเวอร์ตันนะครับนี่อยู่ บวยแล้วลองลองบวยนะครับตามตารางเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นอนดึกกันนิดนึงนะครับเพราะว่า มีคู่ตีสองอยู่หนึ่งคู่บอร์นมัธแล้วก็เชลซีนะครับอาจจะรอดูเชลซีนะครับบุกไปเยือนด้วย นะครับผมส่วนพรุ่งนี้คู่ยักษ์ใหญ่ครับคู่ยักษ์ใหญ่ อ่าส่วนวันนี้ก็คู่ที่น่าติดตามก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้พอหอมปากหอมคอนะครับ ก็สำหรับทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปแอดวิ่งไปวิ่งมาก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำเพจ ต่อๆไปนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมสวัสดีครับ